โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก FC คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษดาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100%วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube คลึงลูกหนังด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ3คู่ที่เลือกมาไล่เรียงตามเวลาเหมือนเดิมนะครับแต่เริ่มที่เวลา3ทุ่มฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับบอร์นมัธรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับมิดเดิลสโบรอันดับ8ครับบอร์นมัธเนี่ยมีอยู่73แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา 0-0 นะครับแน่นอนตัวหลักฟิลิปบิลลิงแรนคริสตี้ข้างหน้าเป็นโดมินิกโซลันกี้นะครับฝั่งของโบโร62 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเฮามา 0-1 ครับคู่หน้าเป็นอารอนคอนเนลลี่เล่นกับโฟลารินโบาโลกันนะครับเกมแรกเป็นมิดเดิลสโบรเปิดบ้านชนะ 1-0 ครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาให้บอร์นมัธเป็นต่อคืออย่าลืมว่าบอร์นมัธเนี่ยต้องการจบรองแชมป์เป็นอย่างน้อยเพื่อเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับสถานการณ์ล่าสุดนำฮัดเดอร์ฟิลด์4แต้มแถมแข่งน้อยกว่า 2 นัดนะครับดังนั้นถ้าเกมนี้ชนะโอกาสสูงมากครับในขณะที่โบโรเนี่ยฟอร์มแย่นะครับแพ้มา 2 เกมติดถึงตรงนี้เนี่ยเต็มที่คือการพยายามไปพื้นที่เพลย์ออฟเท่านั้นนะครับผมดูแล้วฟอร์มเป็นของบอร์นมัธครับโอกาสสูงมากที่วันนี้จะเก็บ3แต้มคู่นี้เชียร์เจ้าถิ่นบอร์นมัธเชียร์บอลต่อนะครับ ขยับไปที่เวลาเที่ยงคืนครับไปที่เกาโชเซราอิตาลีครับสเปเซียอันดับ15จะเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลานรองจ่าฝูงครับสเปเซีย33แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเอมโปลี 0-0 3 นารุกเอมานูเอลกิยาซี่เรเมนาชดานิเอเลแวเดนะครับฝั่งของทีมเยือนอินเตอร์66 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเวโรนามา 2-0 นะครับนิโคโลบาเรลล่าฮาคานชันฮาโนกรูคู่หน้าเป็นลอตโตโรมาเตเนสกับเอดินเชโกเกมแรกอินเตอร์เปิดบ้านชนะ 2-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมอินเตอร์ถูกยกที่เหนือกว่าครับเอาง่ายๆสถานการณ์เนี่ยอินเตอร์ตามหลังเอซีมิลาน2แต้มแข่งน้อยกว่า1นัดแถมคืนนี้ลงเล่นก่อนนะครับถ้าอินเตอร์บุกชนะจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงครับแต่ว่าแฮนดิแคปวันนี้ต้องบุกมายิง2ลูกครับผมมองว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะครับเอาง่ายๆแม้ว่าสเปเซียอาจจะไม่ถึงขนาดต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นแต่ว่าเกมในบ้านก็ยังไม่ง่ายกับการที่อินเตอร์จะบุกมายิง2ลูกผมว่าแพงไปครับสเปเซียอาจจะแพ้แต่แพ้ไม่เกินประตูเดียวแน่คู่นี้เชียร์ไปที่สเปเซียนะครับปิดท้ายที่เวลาตี 2ตรงอีกคู่หนึ่งครับเอซีมิลานทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเจนัวรองบวยครับมิลานเนี่ย68แต้มเกมล่าสุดบุกไปเสมอโตริโนมา 0-0 นะครับสลาตันอิบราฮิโมวิชยังเจ็บเช่นเดียวกับซิมงเคียประกันหลังครับตัวหลักเหมือนเดิมครับฟรองเคสซิเย่นารุมาฮิมดีอาสลาเฟลเลเอาข้างหน้าเป็นโอลิวิเยชิรูนะครับฝั่งของเจนัว 22 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับลาซิโอมา 1-4 ครับมิลานบาเดล มาโนโลปอตาโนวาข้างหน้าเป็นมัสเตียเดสโตนะครับเกมแรกมิลานบุกเป็นมิลานที่ชนะมา 3-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้มิลานเหนือกว่าเยอะนะครับคืออย่างที่บอกไปครับเอซีมิลานเนี่ยจะว่าไปแต้มหลุด2นัดหลังสุดไปเสมอ2นัดติดในขณะที่เจนัวเนี่ยแพ้มา2เกมติดนะครับยังต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นตามอย่างไกลารี่อยู่3แต้มนะครับผมดูแล้วเนี่ยเกมนี้มิลานเหนือกว่าแน่ครับแต่คล้ายๆกับคู่ที่แล้วครับแฮนดิแคปต้องยิง2ลูกเหมือนกันผมมองว่ามิลานฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆนะครับเจนัวสู้ขาดใจครับเกมนี้ผมว่าวัดใจเจนัวดีกว่าครับมีมุมเสมอหรือต่อยแพ้ก็แพ้ประตูเดียวเชียร์บอลรองอย่างเจนัวนะครับสรุปวันนี้3คู่ในคลิปแรกชอบไปที่บอร์นมัธ สเปเซียและเจนัวนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงหนังบิ๊กแมตช์ขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย